จะเข้าม.1 ม.4 โรงเรียนอุตรดิตถ์ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เปิดรับสมัครเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนพิเศษ เปิดรับสมัครช่วงปลายเดือนมีนาคม ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนปกติ เปิดรับสมัครช่วงปลายเดือนเมษายน
แล้วมีสอบเข้าเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนพิเศษ มีการสอบช่วงต้นเดือนเมษายน ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนปกติ มีการสอบช่วงต้นเดือนพฤษภาคม
แล้วประกาศผลสอบเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนพิเศษ ประกาศผลสอบช่วงกลางเดือนเมษายน ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนปกติ ประกาศผลสอบช่วงต้นเดือนพฤษภาคม
มีสอบวิชาอะไรบ้างครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 หลักๆจะสอบวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ
แล้วค่าเทอมเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมม.ต้นห้องเรียนปกติประมาณ 6,300 บาท ห้องเรียน SMTE 11,300 บาท ห้องเรียน IEP 23,300 บาท ค่าเทอมม.ปลายห้องเรียนปกติ 6,300 บาท ห้องเรียน SMTE 11,300 บาท ห้องเรียน PEP ICT 6,300 บาท สำหรับใครที่อยากเข้าเรียนต่อโรงเรียนอุตรดิตถ์ก็สามารถเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยคอร์สติวสอบเข้าม.1 และม.4 เรียนสดออนไลน์ผ่านซูม สอบถามได้ที่แอปเขียว @จุฬาติวเตอร์ได้เลยนะครับ